สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ย สวยงามนะวะ โดยสี่มุมสี่สไตล์ สามค่าย โอ้สุดยอดมากครับ ทีมงานนี้ เสมอเปรี้ย ดูการดึง slope ครับ สวยงามมากเลยครับ มีแต่ระดับฝีมือเลยนะเนี่ย เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆเลยครับ ใช้มันสมองอย่างสุดยอด มีแต่โคลนนะเนี่ย สามารถเอาออกไปหมดอะ โอ้ทำแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับ โอ้แน่นอนมาก ตรงนี้มีแต่โคลนเลยนะเนี่ย เขาเอาโคลนเวียงขึ้นไปด้านบนหมดเลยครับ ทีนี้ก็มีแต่ ดินเหนียว ก็มาตั้งคันแล้วก็ดึง slope ครับ อีกประมาณ 2-3 วันน่าจะจบครับ ตรงนี้ จบแน่นอน 2-3 วันนี่แหละ เรียบร้อย โอ้สวยงามมากเลยอะ ระดับฝีมือขั้นเทพ เราไม่ได้มา 2-3 วันเกือบจบเลยอะ ชอบแต่เขาดึง slope แหละ สวยเลยนะเนี่ย SK 200 SM ครับ ลุยกับซุปเปอร์ แล้วก็โคมัสุครับ ซิลินอยค้างอยู่ โอ้ สุดจัดสุดจัด เวียงให้กันเลยนะ ฝั่งโน้นก็เคส ลุยตมอย่างเดียว ทำงานแบบ สุดจัดอะ สระลูกนี้สวยมากเลยอะ ตอนยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนี่ดูไม่ได้อันนี้ โอ้ โคตรฝีมืออะ ฝีมือมาก เสมอ แบบชนิดที่ ไม่ต้องเอา ระดับน้ำมาจับ <laughs> หวยเพิ่งออกเมื่อกี้เอง24เนี่ย เร็วครับ โกเบ หรือว่าโกเบโก้ ฝั่งโน้นก็โคมัสุ PC 200ครับ เคส210 C อันนี้ก็ SK 200พร้อมลุยครับ ทำงานได้สวยมากครับทีมงานนี้ครับ ทั้ง4คนเลยฝีมือ ระดับปรมาจารย์ นิ่งนิ่งคนขับแต่ละคนเนี่ย เพื่อไม่เปลืองพลังงานเยอะ ต้องมีไม้วิเศษด้วยครับ โอ้แน่นอนมาก โชคดีไม่มีฝนมาเลยอ่ะช่วงนี้ ถึงมีฝนมาก็ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่าใกล้จะจบแล้วก็เหลืออีกประมาณ 0.5% <laughs> เหลือนิดเดียว เดี๋ยวเราจะมาติดตามตอนจบครับตอนดึง slope สวยๆตอนจบงาน ว่าทีมงานนี้จะ อลังการงานสร้างขนาดไหนอะ ทำแบบไม่หยุดเลยครับ ไม่มีการเหนื่อยหรือเมื่อยล้า โอ้ น่าจะผ่านงานมา หลายพันชั่วโมงครับคนขับแต่ละคนครับ อันนี้เขา ดึงมาแบบ หลอกๆกันนะเดี๋ยวก็ จะมีการดึง slope ดึง slope นี่ก็ดึงได้ทั้ง4คันนั่นแหละ <laughs> ผลัดกันดึงครับผลัดกันโชว์ฝีมือครับ แต่ละตักของเขานี่ไม่ธรรมดาครับ อลังการงานสร้างมาก เถ้าแก่นี่ภาคภูมิใจเลยนะ ได้คนขับแบบนี้ครับ แต่ว่าค่าตอบแทนนี่ค่อนข้างจะสูงนะ 20,000 อัพทุกคนครับ ค่าชั่วโมงต่างหาก ไม่รวมโอที ไม่รวมโบนัส <laughs> จบนี้ก็มีโบนัสให้แต่ละงาน จริงเปล่า <laughs> น่าจะมีโบนัสให้นะ แต่ละงานแต่ละงานนี่ออกมานี่ สุดยอด ยังไงก็ผ่าน 100% ครับ เดินมาไม่ต้องไปสำรวจอะไรเยอะ เดินมาก็ให้ผ่านมาเลยกลับบ้านได้ ดูด้วยสายตาครับ ไม่ต้องไปวัดอะไรเยอะแยะ เพราะว่ามืออาชีพทั้งนั้นเลยอะ ดินข้างล่างยิ่งขุดยิ่งขุดยิ่งแข็งครับ ลงไปชั้นล่างยิ่งแข็งเลยนะ สุดยอดมาก แบ่งหน้าที่กันทำครับ ความไวก็อยู่ที่คนขับครับ รถแต่ละคันนี่ความไวไม่ทิ้งกันเยอะ